สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ฮะตอนนี้ฮะผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับหน้าอาคารเทิดพระเกียรติ เก้าสิบ ปีสมเด็จย่าครับผมก็มีการจัดแสดงส่วนหนึ่งของงานหลงแสงเวียงที่เจียงฮายครับในส่วนของจุดจุดนี้ครับเป็นจุดที่เรียกว่าแมงสี่หูห้าตาครับวิธีการจัดแสงก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับเอาไฟมาฮะเอาเตาอั้งโล่มาวางครับผมแล้วก็พัดลมครับเตาละตัวพร้อมกับกระดาษแสงครับผมกระดาษสีฮะกระดาษแก้วครับผมก็สามารถจะจัดเป็นงานศิลปะได้โดยการแสดงของเจ้าแมงสี่หูห้าตาตัวนี้แล้วครับผมก็เป็นลักษณะเหมือนกำลังเอ่อลงมาจากต้นไม้ครับก็เป็นศิลปะที่สวยมากๆเลยนะใครชอบใจนะครับมาเที่ยวเชียงรายครั้งนี้นะฮะในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ครับจะมีการจัดการแสดงหลงแสงเวียงที่เจียงไฮ้ครับผมก็เป็นลักษณะการแสดงแสงสีเสียงต่างๆครับผมนี่ฮะเจ้าแมงสี่หูห้าตานะครับก็มีตำนานเล่ากันว่าฮะแมงตัวนี้ครับจะกินอะไรก็จะถ่ายออกมาเป็นทองคำครับผมและในส่วนของเรื่องสี่หูห้าตาก็อาจจะเป็นเรื่องของศีลห้าแล้วก็อริยสัจสี่ต่างๆครับผมก็เป็นเหมือนกับแบบอ่าอ่าอะไรอ่ะอ่าเป็นเป็นเป็นพุทธศาสนาเชิงเชิงเขาเรียกอะไรนะเรียกไม่ถูกเอาพอนึกขึ้นมานึกไม่ออกซะอย่างนั้นนะฮะเอาเป็นว่าใครมาเที่ยวเชียงรายในช่วงนี้ก็จะเจอแบบนี้แล้วกันนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับเป็นเรื่องพุทธประสิทธิ์หรืออะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมนี่ก็เป็นแมงสี่หูห้าตาตัวหนึ่งถ้ามาดูตอนกลางคืนคงสวยกว่านี้เยอะครับในตัวของเขาก็คงจะมีไฟแต่วันนี้เรามากลางวันก็ให้ดูกันชัดๆตรงนี้ไปก่อนแล้วกันครับ